คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรเด่นสิบบนนะครับมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ปี หกสี่ สถิติ ยี่สิบเจ็ด งวดครับ ยี่สิบเจ็ด สักครู่นะครับ ก็ตามกันยาวๆนะเพลินๆค่อยๆดูทีละสูตรแล้วกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็นำเอาสูตรนั้นไปใช้นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ล่าสุดมันหลุดใช่ไหมครับ เป็นสี่เป็นงวดที่สี่นะครับ ก็ว่ากันไปถ้ามันหลุดนะครับ แต่ขออนุญาตตาม เราดูสถิติเพื่อนำเอาไปเทียบนะครับ อย่าไปคิดเยอะนะครับ เป็นสิบผลนะครับ ยี่สิบเจ็ดงวดลบสี่แต่ก่อนอื่นสิ่งใดเลย มาดูวิธีการคำนวณกัน
ครับ สิบหก กุมภาพันธ์ครับ ที่ออก สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหกคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกคูณสี่หกสี่ยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้ศูนย์บวกสามได้อ่ะศูนย์บวกศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้าคงที่อ่ะศูนย์บวกอ่าสามบวกเก้าครับเก้าสิบเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใส่สองนะครับอ่ะได้แปดสี่หกสี่ศูนย์สามสอง แปดสี่หกสี่ศูนย์สามสองนะครับแปดสี่หกสี่ศูนย์สามสองนะครับ เรามาดูนะครับหนึ่งมีนาคมครับ เรามาดูหนึ่งมีนาคมอ่ะหนึ่งมีนาคมครับ ออกห้าสามแปดสองตัวออกเจ็ดสาม เจ็ดสามนะครับ เลขสามครับมาหลักสิบบนเห็นไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกสี่ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้ หก สอง สี่ หก สอง สี่ หก สอง ห้า สี่ หก สอง สี่ หก สอง ห้า สี่นะครับเรามาดู นะครับหนึ่งมีนาคมครับออกสี่ สอง สอง สี่ สอง สองเลขสองครับมาหลักสิบบนนะครับถึงแม้จะมาครบสามตัวก็ตามนะครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง สี่ หก สอง สี่ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง ห้า สี่นะครับเรามาดูหนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง ห้า สี่นะครับเลขเจ็ดครับมาหลักสิบบนครับ เลขสองแถมมาหลักร้อยนะครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้แปด สี่ หก สี่ ศูนย์ สาม สอง แปด สี่ หก สี่ ศูนย์ สาม สองนะครับเรามาดู เลขแปดครับมาหลักสิบบนครับรางวัลที่หนึ่ง สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง สี่ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง ห้า สี่นะครับเรามาดู หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง ห้า สี่นะครับเลขเจ็ดครับมาหลักสิบบนครับเลขสองแถมมาด้วยการมาครบสามตัวบนเลยครับ สองพฤษภาคมสองพฤษภาคมห้า หก สองพฤษภาคม หกสี่นะครับคำนวณหลักสิบบนได้ สองอ่าเก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หก เก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หกนะครับเรามาดู เก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หกนะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาหลักสิบบนครับ เลขเก้าแถมมาในหลักหน่วยด้วย นะครับแล้วก็เลขห้ากลายว่ามาครบสามตัวบนเลยครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้เก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หก เก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หกนะครับลองดู เก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หกนะครับ อ่าเลขเจ็ดครับมาหลักสิบบนครับ แล้วก็เลขเก้าแถมมาหลักร้อยครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ครับคำนวณหลักสิบบนได้ศูนย์ หก แปด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หก แปด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับเรามาดู ศูนย์ หก แปด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับเลข หกครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ จริงๆมาครบเลยนะแปด หก หนึ่งครับเข้ามาครบเลยนะครับสิบหกมิถุนายนครับคำนวณหลักสิบบนได้สาม เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สองนะครับเรามาดู สาม เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สองนะครับเลขหนึ่งครับมาหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ครับคำนวณหลักสิบบนได้ศูนย์ หก แปด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สอง แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับ ศูนย์ หก แปด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับเลขสองครับมาหลักสิบบนครับ สิบหกกรกฎาคมครับคำนวณหลักสิบบนได้สอง แปด ศูนย์ หก เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ หก เก้า แปดนะครับ สอง แปด ศูนย์ หก เก้า แปดเรามาดูนะหนึ่งสิงหาคมครับออกสอง หก หนึ่ง เลขสองอ่าเลขหกครับมาหลักสิบบนเลขสองแถมมาหลักร้อยครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับหนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้ หก สอง สี่ หก สอง ห้า สี่ หก สอง สี่ หก สอง ห้า สี่ครับเรามาดู หก สอง สี่ หก สอง ห้า สี่นะ เลขห้าครับมาตำแหน่งของ หลักสิบบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้ เก้าห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดหก เก้าห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดหกนะครับเรามาดู เลขเจ็ดครับมาหลักสิบบนครับเลขสี่แถมมาหลักร้อยครับจริงๆมาครบเป็นนะสี่เจ็ดห้านะครับแต่โฟกัสที่หลักสิบคือเลขเจ็ดครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับคำนวณหลักสิบบนได้ สามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สามสอง สามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สามสอง นะครับ เลขสามครับมาหลักสิบบนครับ นะครับเลขสามมาหลักสิบบนนะต่อมาครับต่อมาเอาเลขเก้าแถมมาหลักร้อยด้วยนี่นะ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้อะไร เก้าห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดหก เก้าห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดหกนะครับเรามาดู เก้าห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดหกเรามาดูนะครับเลขเจ็ดครับมาหลักสิบบนนะครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ นะครับคำนวณหลักสิบบนได้ เจ็ดสามห้าศูนย์หกเก้าแปด เจ็ดสามห้าศูนย์หกเก้าแปด เห็นไหม เจ็ดสามห้าศูนย์หกเก้าแปดนะครับ สิบหกตุลาคมออกอะไร สิบหกตุลาคม ออกสามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวออกสามแปด หลักสิบบนเลขอะไรเลขเจ็ดใช่ไหมนี่เลขเจ็ด เลขสามแถมมาได้หลักร้อยนะครับแถมมาหนึ่งตำแหน่งก็เป็น นะครับเข้ามาสองตำแหน่ง นะครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ละ สิบหกตุลาคมหกสี่นะครับสามแปดหก สามเจ็ดสอง สองแปดสามแปดนะตามมาดู สาม บวกด้วย สองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกใส่หก หกบวกหก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่ เป็นสี่ สี่คูณสี่คงที่เป็นหก สี่ สี่ สิบหกใส่หกนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่นะครับรู้สึกในงวดนี้มันจะหลุดหนึ่งงวดนะครับแค่หนึ่งงวดเท่านั้น ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ หนึ่งพฤศจิกายนออกอะไรออกศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ดสองเก้าห้า เก้าห้าใช่ไหมหลักหลักสิบบนเห็นไหมมันที่มันหลุดหนึ่งงวดที่มันบอก งวดนี้ที่มันหลุดนะครับแล้วข้อมูลต่อเลย ศูนย์ บวกด้วยแปดได้ผลลัพธ์เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้า บวกหกคงที่เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ใส่ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดคูณสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดใส่แปดอาทิตย์ละตัวนะ แปดบวกหกคงที่เป็นสิบสี่ใช่ไหมใส่สี่ สี่บวกสามเป็นสี่ห้าหกเจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกเก้าคงที่เจ็ดแปด เจ็ดบวก เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใส่หกนะครับได้สามอ่าได้เก้าห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดหกนะครับ เก้าห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดหกนะเรามาดูนะครับสิบหกพฤศจิกายน สิบหกพฤศจิกายนครับออกศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวห้าเจ็ดนะครับ เลขเลขหกหลักสิบบนใช่ไหมนี่เลขหกมาหลักสิบบนครับเห็นไหม แล้วเลขเจ็ดแถมมาเรียบร้อยด้วยนะครับกลายว่าเข้ามาสองตำแหน่งในรางวัลที่หนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนนะครับอันนี้โฟกัสที่หลักสิบบนนะเราอย่าลืมไป นะครับ เจ็ด บวก เจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปดเท่าไหร่เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าเปล่าสิบห้าเราใส่สิบห้าก่อน ได้เท่ากันใช่ไหมสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบหกใช่ไหมใส่หก หก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สองเอาทีละตัว สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่คูณสี่สี่สี่สิบหกใส่หก หกบวกหกคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้า บวกเก้าคงที่ห้าบวกเก้าคงที่เป็นเท่าไหร่สิบสี่บ้าใส่สี่นะ ได้เท่าไหร่ละอ่ะ capture เลยครับ capture ได้หลักสิบบนคือหกสองสี่หกสองห้าสี่ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้หกสองสี่หกสองห้าสี่ หกสองสี่หกสองห้าสี่นะครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมสิ หนึ่งธันวาคมครับหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองเก้าแปดสองนะครับ เลขห้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับแถมมาในหลักร้อยด้วยนะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับเรามาดูกันนะครับสักครู่ครับ สองบวกศูนย์ได้สอง สองสักครู่ครับ สอง บวกหนึ่ง เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้า บวกสองเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้ สี่ สี่บวกหก สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้า สามบวกเก้าเป็นสิบสองใส่สอง
ได้สามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สามสอง หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับคำนวณในส่วนของ เอ่อ เด่นสิบบนได้สามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สามสอง สามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สามสองนะครับเรามาดูนะครับสิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม นะครับ แปดสามเลขสาม เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับเลขสองแถมมาด้วยนะครับในหลักร้อยแต่ว่าโฟกัสที่หลักสิบนะครับเราตามหาหลักสิบ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับเรามาดูนะครับ สองบวก สาม สองบวกเจ็ดเป็นเก้า สองบวกเจ็ดเป็นเก้าใส่เก้าก่อน เก้า บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสองคงที่เจ็ดเป็นแปด แปดคูณสองแปดสอง แปดอ่ะ หก แปดคูณสี่แปดสี่สามสิบแปดสี่สามสิบสองป่ะ อ่ะแปดสี่สามสองใส่สอง สองบวกหก เป็นแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่ครับแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณหลักสิบบนได้ศูนย์หกแปด สองแปดหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกแปด สองแปดหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวเลขไหนที่ไม่เกี่ยวก็ตัดออกตัดออก เลขแปดตัดออกก็จะเหลือไม่กี่ตัวนะครับต่อมาครับสามสิบธันวาคมหกสี่เรามาดูครับ แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวละออกสามหกครับ หลักสิบบนใช่ไหมนี่เลยครับเลขหก เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็เข้ามาครบด้วยนะครบทุกหลักเลยครบสามตัวแต่โฟกัสที่หลักสิบคือเลขหก นะครับสามสิบธันวาคมหกสี่ แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหกครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็น สอง สองบวกหกคงที่เป็นแปดครับ แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสี่ ได้ศูนย์ ศูนย์ บวกหก ได้หก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้า เก้าบวกเก้าคงที่เป็นสิบแปด สิบแปด อ่ะ โอเค ได้สองศูนย์ สองแปดศูนย์ ศูนย์หกเก้าแปดครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างเก้าสองนะครับ เก้าสอง นะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งมันมาแต่หลักหน่วยนะครับ ก็กลายว่าเป็นหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับ หลุดก็คือหลุดนะครับ ผมก็คุยกันตามตรงตรงตรงแต่ขออนุญาตตามนะครับ เพราะว่ามันหลุดเป็นครั้งที่สอง สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างเก้าสองครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง อ่ะเดี๋ยวมันรวมเป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามใส่สามครับ สามบวกหกเป็นเก้าครับ เก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้าเป็นสิบสองใส่สอง หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ หลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนเลข เลขศูนย์ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ สามบวกด้วยสองเป็นห้า ใส่ตัวไปเลขห้า ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกใส่หก หกบวกหกคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นเป็นสี่ สี่คูณสี่สี่สี่สิบหกใส่หก หกบวกหกคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ศูนย์หกแปดสองแปดหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งมีนาคมออกอะไร ออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ เลขศูนย์นี่เลขศูนย์ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ เรามาดูครับต่อหนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ด เก้าบวกด้วยหกเป็นสิบห้าได้ประลมสิบห้านะ สิบห้าบวกหนึ่ง สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกใส่หก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ใส่สี่ สี่คูณสี่สี่สี่สิบหกใส่หก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ ได้หกสองสี่ หกสองห้าสี่ สิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออกเจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์สามครับ หลักสิบบนใช่ไหมคือเลขหกนี่ครับ เลขหก เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนจริงนะครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับ เจ็ดแปดเจ็ด อ่า เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด สองตัวล่างศูนย์สาม นะครับ เรามาดูกันต่อ หลักแปด เห็นไหมครับ แปดบวกด้วยเก้าเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเจ็ดครับ แล้วเท่ากันไหม สิบเจ็ดไหม ทวนผมด้วยนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด ใส่แปดครับ ใส่ค่าหลังนะ แปด แปดบวกหกคงที่เป็นสิบสี่ ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกคูณสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ครับ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกเก้าเป็นสิบสองใส่สอง โอเค ได้แล้วครับ นี่ก็เดี๋ยวนะ นะครับ หนึ่งเมษายนครับ ออก เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด สองตัวล่างออก หนึ่งศูนย์ หลักสิบบนเป็นเลขหนึ่งใช่ไหม เลขหนึ่งไม่มี เออ นะครับ บางทีก็เตะตัดขาไปเองบ้าง ก็หลุดเป็นครั้งที่ สี่นะครับ แต่ว่าสถิติมันยาวนะ ตามต่อได้ หนึ่งเมษายนครับ เรามาดู หก บวกแปด เป็น แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งคงที่ครับ สิบสี่บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบห้า ใส่ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามคูณสี่ สามสี่สิบสอง ใส่สอง สองบวกหก สองบวกหกเป็นแปด ใส่แปด แปดบวกสาม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ โอเค ได้ห้าหนึ่งสามสองแปดหนึ่งศูนย์นะครับ ก็ต้องตามในส่วนของหลักสิบกันต่อ นำเอาไปเทียบได้เลย นี่ส่วนของเด่นในส่วนของเด่นสิบบนนะครับ สถิติ ยี่สิบเจ็ดลบสี่นะครับ เดินยาวๆกันไปนะครับ มีสะดุดบ้างอะไรบ้าง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนี่สำคัญ แบ่งปันแก่เพื่อนนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ